ไม่อยากเป็นเบาหวานให้กินผัก ห้า ชนิดนี้ หนึ่ง บรอกโคลีมันมีสารตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย มันไปช่วยทำให้ภาวะดื้อต่ออินซูลินเนี่ยดีขึ้นบางส่วนนะครับ ดังนั้นใครกินบรอกโคลีนอกจากได้วิตามิน บี กับวิตามิน ซี แล้วนะครับ โอ้โห ยังได้สารตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยลดโอกาสการเป็นเบาหวานได้ คนที่กลัวการเป็นเบาหวานกินได้ทุกวันวันละมื้อเลยครับสองคือฟักทอง ฟักทองผมแนะนำให้กินมื้อเช้าเนื่องจากมันมีแป้งครับ ไม่ค่อยแนะนำให้กินมื้อเย็น เวลากินฟักทองเนี่ยเทคนิคง่ายๆครับ ถ้ามื้อไหนกินฟักทองสัก หนึ่งถึงสอง ออน คุณก็ลดข้าวมื้อนั้นไปครับ ฟักทองเนี่ยใยอาหารสูงแล้วแป้งเนี่ยค่อนข้างต่ำกว่าข้าวอยู่แล้ว ดังนั้นคุณกินฟักทองเนี่ยคุณจะได้แป้งที่น้อย แถมช่วยทำให้ระดับน้ำตาลลดลงได้ด้วยบางส่วนนะครับ ข้อที่สามคือกระเจี๊ยบผมบอกเลยเป็นสุดยอดเลยนะครับ มีงานวิจัยแล้วว่ากระเจี๊ยบเนี่ยมีสารอยู่สองตัวนะครับที่ช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงได้ กระเจี๊ยบลองดูนะครับ จะต้มก็ได้นะครับ จะต้มจิ้มกินกับผักก็ได้ หรือเราอาจจะกินกระเจี๊ยบที่มาพร้อมกับหม่าล่าที่เสียบไม้ก็ได้ครับ ข้อที่สี่นะครับคือกิมจิมีงานวิจัยที่น่าสนใจนะเขาบอกว่ากินกิมจิทุกมื้อนะครับเป็นเครื่องเคียงเนี่ยติดต่อกันสักสามเดือนสามารถลดน้ำตาลสะสมในกระแสเลือดได้บางส่วนนะครับ ข้อที่ห้าสุดท้ายโอ้โหอันนี้เป็นผักที่คุณแบบฟังแล้วแบบจะต้องเฮ้ยมันมีด้วยเหรอมีนะครับผักนี้เป็น superfood ด้วยชื่อว่าคะน้าเวลาที่คุณกินนะครับมีงานวิจัยที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบกินผักคะน้าอยู่แล้วนะครับตัวคะน้าเนี่ยเขาวิจัยแล้วว่ามันช่วยลดระดับน้ำตาลหลังจากมื้ออาหารได้ด้วยพูดง่ายๆคือมื้อใดก็ตามเช่นมื้อเช้าคุณกินคะน้าเข้าไปนะพร้อมกับข้าวเนี่ยมันจะช่วยทำให้ข้าวเนี่ยดูดซึมช้าลง แล้วทำให้ระดับน้ำตาลหลังจากกินเสร็จเนี่ยมันขึ้นสูงน้อยกว่าคนที่ไม่ได้กินคะน้าในมื้อนั้น อันนี้เป็นงานวิจัยจากญี่ปุ่นครับน่าสนใจมากๆเลย ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้เป็นเบาหวานกินผักห้าอย่างนี้ครับแต่ถ้าใครก็ตามเป็นเบาหวานแล้ว แต่รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเนี้ยมันเศร้ามากเลยที่เราจะต้องกินยาหรือฉีดอินซูลินตลอดชีวิตนะครับถ้าใครเป็นเบาหวานชนิดที่สองที่เกิดจากพฤติกรรมนะคนที่กินข้าวแป้งน้ำตาลมานานๆไม่ค่อยออกกำลังกายปล่อยให้ตัวเองลงพุงผลสุดท้ายผ่านไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเป็นเบาหวานแล้วมาถึงจุดหนึ่งที่ทำใจได้แล้วว่าฉันไม่อยากกินยาเบาหวานตลอดชีวิตผมแนะนำคอร์สคอร์สนี้ครับคอร์สนี้ชื่อเทคนิคพิชิตเบาหวานนะเหมาะสำหรับคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตคุณต้องเปลี่ยนการออกกำลังกายคุณต้องเปลี่ยนวิธีการนอนคุณต้องเปลี่ยนอาหารคุณใหม่เพื่อคุณจะสามารถใช้อาหารการออกกำลังกายและวิธีการนอนเนี่ยอย่างเพียงพอเพื่อทำให้คุณสามารถลดระดับยาได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่อยากเปลี่ยนอะไรเลยอยากกินยาต่อชีวิตคุณกินได้นะครับเพราะตามมาตรฐานเนี่ยเราต้องกินยากับฉีดยาต่อชีวิตอยู่แล้วแต่ถ้าคุณเป็นคนพิเศษนะครับผมเห็นมีหลายคนเลยที่สมัครคอร์สนี้มาช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถลดยาหรือหยุดยาได้ดังนั้นใครก็ตามที่ อยากเรียนคอร์สนี้นะครับ ผมแนะนำพิมพ์ตัว C แล้วก็ตัว F ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ราคาพิเศษไปทาง inbox นะครับ แล้วยังไงก็คุยกับทีมงานผมถ้าสนใจนะครับ แต่ถ้าคิดว่านะครับเป็นนักเรียนในคอร์สอื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วเคยลองคุมอาหารดู แล้วสามารถลดน้ำตาลได้นะครับ ผมก็ยินดีด้วย แสดงว่าคุณก็เป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับการปรับอาหารจริงครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ